สวัสดีนะคะ พบช่องน้องอันดามันนะคะ วันนี้ ได้มาก่อนเพื่อนเลยเพราะควานไป ตัดต้นไม้มาให้กินนะคะ วันนี้ วันนี้ต้องดูแลกัน เรื่องอาหารนิดหน่อยนะคะ ตอนนี้ ช้างป่วยท้องอืดเยอะแยะเลยนะคะ ตอนนี้ โอ้ยคัน <laughs> โดนน้ำแล้วคันนะคะ กินด้วยเล่นไปด้วยนะคะ อันดา คันมากเลย แต่ถ้าให้เยอะก็อย่างนี้แหละค่ะ เล่น <coughs> พอควานให้เยอะเกินไป มีทั้งใบไม้ มีทั้งเถาวัลย์นะคะ วันนี้ ผสมกันอย่างละนิดละหน่อย <coughs> สบายมากอันดา วันนี้ยายๆยังไม่ได้ขึ้นมาเลยนะคะ อันดามาเชือกแรก อาบน้ำคิวแรกวันนี้ขี้เกียจรอคิวพ่อควานบอก <laughs> อาบน้ำหายตอมเลยพ่อควาน น้องเล่นอย่างนี้แล้วก็สบายใจนะคะ น้อง ยังแข็งแรงอยู่นะคะ ยังไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะ มีแต่เรื่องเศร้าๆเนาะ แต่ละวัน ก็ใจไม่ดีเหมือนกันนะคะแม่ควาน เลยวันนี้ต้องเปลี่ยนอาหารอีกแล้ว เปลี่ยนเกือบ สองวันนะคะกินสองวันเปลี่ยนเป็นต้นไม้ด้วย <coughs> แบบสบายใจไปเลยวันนี้อันดา ไม่มีคนคุมไม่มีคนดูแลวันนี้ อยู่คนเดียวเหงาไหมหืม อยู่คนเดียวไม่เหงาอันดาบอกผมเล่นได้ นะเห็นไหมถ้าเผลอก็ไม่ได้นะคะเอาการใหญ่เลย ถ้ายืนแต่ละท่านี้สุดยอด กินทางนี้ไม่ได้แล้วอันดากล้องวันนี้ก็หันตูดให้นะคะอันดา อันดาเป็นหนุ่มแล้วนะคะดูอ่ะ มีกระดอยกระดอยออกมาด้วย คันคันคัน ยังไม่ได้ถู ยายยังไม่มาเลยนะคะดูอ่ะ พายุมาวันนั้นข้างบนหลังคาเรา พังหมดเลยนะคะ ยังมอมแมมอยู่ อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจ ในช่องของเราด้วยนะคะ เสียงคุณยาย ยายทองจันทร์อาบน้ำ นนมีเสียงแล้วยายทองจันทร์ คันคันคันใหญ่เลยคัน ตอนแรกเราจะมีเชือกไว้ให้ถูนะคะแต่อันดาทำลายหมด ขาดหมดเลย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมจะไปแก้เชือก มือนี้สุดยอด หักหมดเลย <laughs> อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ